อืม หลายคักหลายเนี่ย เอ้ยมาทำไมมาทำไมพูนอยู่ไกลๆหุ่นพี่น้องหลายคัก เป็นเป็นเป็นฝูงเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ฝูงสิบยี่สิบตัวเลยพี่น้อง <laughs> เจียวหินก้อนหินรอมันกลางเอารอกัน <laughs> เพิ่นเจียวก้อนหินรอกวางพี่น้อง เพิ่นลืมซื้ออาหารมาซั่นแล้วเออ เพิ่นว่ามีเม็ดข้าวโพดให้มัน <laughs> นั่นน่ะมันแล่นอ่ะไปตัวกวางเนอะ <laughs> ว่าไงพี่น้อง วันก้อนหินให้มัน <laughs> โอ้ย ฝุ่นอยู่ทางในฝุ่นฟีนเลยฝุ่น เอาเอา เอา มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาเมือง คนตัวกวางพี่น้อง บ่มีเม็ดข้าวโพดให้เพิ่นเอาก้อนหินวานแต่ยังเสียเทศบาปเพิ่นคักเปิดบาปเพิ่นแน่ โอ้ยกันหูจังซี่ข่อยซื้ออาหารมานำแล้ว อืมลืมข้าวนะพี่น้องเนาะ <laughs> มึงเพิ่นแล่นใส่ <laughs> แกงหางอยู่วีวีอยู่ เพิ่นบ่ย้านคนแล้ว เขาเพิ่นกำลังสิออกไหมพี่น้องไหมเขาเพิ่นไหม เขาเพิ่นกำลังสิออกเนาะ มีอยู่นี่หาตัวพี่น้องอืมนี่ ปูนอยู่ในกระลืบปูนอยู่ในกองไม้พุ่นพี่น้อง วีหูแวบแวบวีหางแวบทุกตัวพุ่นเพิ่นบ่มาไกลเฮาเพิ่นบ่มีอาหารให้เพิ่น มีแต่ตอนนี้น่ะ เอออันโมยานคน <laughs> อ่ะพี่น้อง เอ้ย แกะพี่น้องแกะ มึงขนเพิ่น อือ เจ้าสิไปใส่เพิ่นข่อยท้ายเจ้าในเบียง อือ ขนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นจะเอาแต่พวกสัตว์ที่บ่ย่านหนาวเด้อพี่น้องออกมา อันนี้เพิ่นก็บ่ย่านหนาวเด้อ <laughs> ลองเดี๋ยวมึงข่อย เอ้ยข่อยรัดเจ้ารัดข่อยไว้เฮ็ดหยังสิว่าเนาะ อือ อันนี้ตัวหนึงพี่น้อง <laughs> มึงเพิ่นหมุน <laughs> ขนเพิ่นไหมพี่น้อง <laughs> มาไปถ่ายว่าขนเพิ่น อ่ะ เอาย่างมา โอ้ยคักคักแน่แน่ โอ้ยเอา อ่ะ เจ้าจ้านั่นพอไว้ <laughs> นี่ตัวหนึ่งพี่น้องจ้า สีนี่งามคักโอ้ยขนเพิ่น <laughs> เอ้ยสิได้จักโลพุ่นนี่เนาะถ้าตัดออกมานี่มันเจ้าว่าบ่ <laughs> เอ้ยเห็นไหมเพิ่นย่างอุกอุยอุกอุยอยู่พุ่นตัวหนึ่งอะพุ่น หนักแต่ขนพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวน้อยๆขนได้มาคักมาเนี่ย เอ้ยขนขน น้อง หงพี่น้อง หงกับนี้กัน เป็ดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่เพิ่นนอนเซยอยู่ หงจังไหนมันตัวใหญ่คักตัวใหญ่เนี่ยข่อยว่ามันหมดแล้วสิบโลพุ่นเลยพุ่นนี่ นี่ อันนั้นหนีกันว่าซั่นว่าข้อยละคิดว่ามันแคนาดากันเนาะพี่น้องก็ตัวใหญ่คือกันกับแคนาดากันซั่นเนาะ อืม อันนี้หงส์พี่น้องเพิ่นนอนเซยอยู่ เพิ่นบ่ย้านเฮาจักเม็ดเลย นอนเซยตุยเซยตุยเลยอืม นั่นพุ่นน่ะเพิ่นโง่คอขึ้น ป๊าดหน้าจังได๋มางามโอ้ยมึงมึงมึงพี่น้องจ้ะ อืมลุกขึ้นให้ข่อยมึงแน่ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ข่อยบ่มีอาหารหวานให้มันพี่น้องอืม เอ้ยงามคัก อืม แคนาดากัน กับหงส์เด้อพี่น้องหงส์นี่ หงส์นี่เอิ้นว่าอิหยังยายจ้อยบ่จักเด้อพี่น้อง ลืม ลืมชื่อเพิ่น นี่ หงส์กับเป็ดเด้อพี่น้องเด้อหงส์ พี่น้อง ลาเด้อพี่น้องลา อืม ลาอืม นี่แหละเพิ่นว่าลาโง่ นี่ บ้านเฮาเอิ้นไม้แคะ ทางนี้เอิ้นลาเด้อพี่น้อง อืม